การประเมินมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ด้านร่างกาย มาตรฐานที่ 2 ตัวบ่งชี้ 2.1 2.1.4 รับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวช่วย จัดทำโดย นางสาวปภาวิณี ภูติเกียรติขจร โรงเรียนสิทธิพยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนุ๊กกลับมาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานคุณนุ๊กพาไปวิ่ง เด็กๆเหนื่อยกันไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
ฮะ ไม่เหนื่อย ดีมากเลยค่ะ นั่นแสดงว่าเด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงมาก ถึงไม่เหนื่อยเลย ถ้าไม่เหนื่อย วันนี้เราไปลุยในกิจกรรมที่ 4 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่ 4 มีชื่อว่า รับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวช่วย ไม่รอช้านะคะนั้นเราไปดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเลยจ้า อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือลูกบอล เด็กๆมีลูกบอลกันไหมคะ ถ้าบ้านไหนมีลูกบอลก็เยี่ยมเลยค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกบอลไม่เป็นไรนะคะ ผู้ปกครองคุณนุ๊กจะใช้ตุ๊กตาแทนค่ะ เอาตุ๊กตาที่เด็กๆมีมาใช้ทำกิจกรรมแทนลูกบอลได้ค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณนุ๊กจะพาไปดูวิธีการทำกิจกรรมค่ะ แต่เล่นลูกบอลถ้าเล่นคนเดียวเล่นไม่ได้นะคะ คุณนุ๊กต้องหาคนมาเล่นเป็นเพื่อนค่ะ พี่ภูมิระพี พี่ภูมิระพีมาแล้วค่ะ อุ้ย เอาลูกบอลมาด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็พร้อมแล้วค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลย เด็กๆคะคุณนุ๊กพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เวลาโยนลูกบอลไป อย่าลืมนับเลขนะคะ จะได้รู้ว่าครบ10 ครั้งหรือยัง เริ่มแล้วนะคะ 1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
10 ครั้งแล้วค่ะ เด็กๆคะ รอบนี้เปลี่ยนมาเป็นตุ๊กตาบ้างนะคะ เผื่อบ้านไหนไม่มีลูกบอล ก็เอาตุ๊กตามาฝึกโยนได้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ นับเลขด้วยนะ 1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
ครบแล้วค่ะ10 ครั้ง เก่งไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆดูคุณครูนุ๊กกับพี่ภูมิและพีเล่นแล้ว สนุกใช่ไหมคะ นั้นเดี๋ยวไปชวนคุณพ่อคุณแม่มาเล่นลูกบอลกันค่ะ คุณนุ๊กขอให้โยนรับส่งกันทั้งหมด10 ครั้งนะคะ แล้วเวลาเด็กๆจะรับลูกบอลจากคุณพ่อคุณแม่นะคะทำท่าแบบนี้ค่ะ ชูมือขึ้นมารอ พอคุณพ่อคุณแม่โยนมา เด็กๆก็กอดอุ๊บเอาไว้เลยค่ะ ลูกบอลจะได้ไม่หนีไปไหน เด็กๆทำกิจกรรมและอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนุ๊กดูด้วยนะคะ คุณนุ๊กจะดูว่าใครรับได้ ใครรับไม่ได้ มีใคร รับแล้วลูกบอลหล่นหรือเปล่า คุณนุ๊กรอให้คะแนนอยู่ค่ะ วันนี้คุณครูนุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สู้ๆนะ สู้ๆ